ไม่ไปเข้าแล้วนะห้องน้ำอ่ะ
ทันไหม ไม่ทันอ่ะ เร็วๆหน่อยครับ ผมปวดเยี่ยว เร็วๆหน่อย อย่าลืมราดน้ำด้วยนะ เฮ้ย กูลืมบอกว่าไม่มีใครเข้า กูก็ว่าอยู่
เขาออกมาหมดแล้ว
มึงผิดแล้วกูนี่แหละเข้า
เอายังจะออกมา
จะเป็นปาปารัสซี่สองเขา
เฮ้ย เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
หนักนะปัก
เอ้ย อยากจะละลาย ขับรถดีๆนะ Drive car good good เฮ้ย drive car good good เออ good good ถูกแล้วดีๆ
โอ้ยสุดๆเลย
นี่ก็ผมบอกว่า good good drive car อยู่วะ ดีๆเฮ้ย
เฮ้ยภาษาอังกฤษมันต้องจากข้างหลังไปข้างหน้า
ก็บอกว่า drive car good good นี่
กูดกูดได้ค่ะ
YouTube ไม่ต้องลงนะ ลง Twitter ก็พอ
ไม่เอาจะลงเฟซเลยแท็กเลย
เดี๋ยวก็แท็กด้วยคนไหนถ้างั้นน่ะ แฮ่
บอกว่าอย่าจากตลกขนาด
อย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำเดี๋ยวกลับมาขำต่อ
เฮ้ยตอนนี้คุณมีความรู้สึกยังไงกับมัน
เดี๋ยว ไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อน บอกว่าอย่าเพิ่งขำเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อน ขำอยู่นั่นแหละจะได้เยี่ยวไหมเนี่ย
เอาเอาไปเปล่า
ไอ้ปักรีบไป
เหนื่อย
ปัก
ไม่เป็นไร
เป็นคนนี่แหละไม่ใช่เป็นของ
โอ้ย กูละเหนื่อยจิตเหนื่อยใจกับมันจะสู้ไหม
เดี๋ยวจับขาเลย
โอ้ย
ถามว่าดูรู้สึกไง
จะเข้าไหมห้องน้ำอ่ะจะเข้าไหม
เออจะได้เข้าไหม
ถ้าถามว่ารู้สึกไงสู้กูง่วง เหนื่อยเฮียนี่จะกลับเสีย
เรื่องจริง
รู้ตั้งแต่ว่าไปซื้อเบียร์แล้วแหละรู้ว่าจะกลับตั้งนานแล้วทุกคน
จิ้ม
เฮ้ยรู้สึกไงกับมันวะ
อย่าเปิดประตูเด้อไม่ได้ล็อก
รู้สึกขำมากขำมาก เธอเป็นอะไรที่ขำมาก
แม่งรั่ว
แบบนี้ไม่ขำมันรู้ว่า
เออมันขี้มันยังไม่หยุดอีกอะ
ไม่ได้ขี้เยี่ยวเยี่ยว
ไม่เยี่ยว
เอาเยี่ยว
ขี้ไม่นานเลย
ยังต่อมาได้
ยังมีเสียง
เฮ้ยปักล็อกประตูไหมอะ
ฮะ
ประตูล็อกไหม
ประตูไม่ได้ล็อก
เออ
เปิดประตูไว้
ลืมล็อก
เดี๋ยวไปแอบดู
ไม่ต้องแอบดูเลยพูดขนาดนี้มาดูเลย
หน่อมันแก่งที่จัง
ของแท้
ใจเย็นจิ๊บใจเย็นจิ๊บ
แน่ยังไหนยินอีก
เฮ้ยฟังทุกคำพูดเลยเนี่ย
ก็แอบฟังอยู่
เลยจะส่งกูลืมตา
ไม่ต้องมองหน้ากัน
ใครมอง